เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2559 ที่กองร้อยกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 พลโทวิชัย แชจหอแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกแก้ไขปัญหาที่บังคับการทางการส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่ 2 ประจำปี 2559 การฝึกแก้ไขปัญหาที่บังคับการทางการส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่ 2 เป็นการฝึกโดยกองส่งกำลังบำรุงกองทัพภาคที่ 2 ได้ริเริ่มให้มีการฝึกครั้งแรกในปี 2550 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมการฝึกซักซ้อมทดสอบแผนป้องกันประเทศและการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังของกองทัพภาคที่ 2 ให้มีความสมบูรณ์และประสานสอดคล้องกันมากขึ้นโดยเน้นในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงอันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงความหนุนเนื่องของหน่วยในระดับยุทธการ ซึ่งกองทัพบกได้เล็งเห็นประโยชน์ของการฝึกดังกล่าวจึงได้ให้การสนับสนุนงบประมาณโดยได้บรรจุให้การฝึกแก้ไขปัญหาที่บังคับการทางการส่งกำลังบำรุงอยู่ในแผนการฝึกตามวงรอบประจำปีของกองทัพภาคที่ 2 ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2552 เป็นต้นมาเพื่อเป็นการทดสอบและพัฒนาแผนการส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่ 2 ในการปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศของกองทัพบกและของกองทัพภาคที่ 2 เพื่อฝึกการอำนวยการการวางแผนและการควบคุมการส่งกำลังบำรุงของผู้บังคับหน่วยเป็นการสร้างความคุ้นเคยในระบบส่งกำลังบำรุงอัตโนมัติของกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และนำผลที่ได้มาพัฒนาและปรับปรุงระบบให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ประสิทธิ์ บึกสันเทียจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 รายงาน